สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า วันนี้จะพามาดู ร้านสเต็กเคลื่อนที่ <laughs> เขาขายอยู่ริมถนนเขาเพิ่งเปิดได้ไม่นานเพิ่งเห็นได้ไม่นานนี่เอง นี่เลยจ้ะ สวัสดีลูก <laughs> นี่เลยนี่เลย ร้านสเต็กเคลื่อนที่ นี่เลยแม่ค้า แม่ค้ามีอะไรบ้างจ๊ะ เพิ่งเปิดใหม่เนาะ เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่กี่วันใช่ไหมเนี่ย
เปิดได้6 เดือนแล้วนะคะ
ตรงนี้
แต่ว่าป่าตรงนี้เพิ่งมาได้อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ไงเพิ่งเห็น <laughs> พูดถึงตรงนี้อ่ะอ๋อจ้ะ
เปิดอยู่ปากทาง หาที่ เปิดอยู่ปากทางได้ 6 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ
เพราะเราไปเปิดอยู่ปากทางเป็นที่โล่ง
เปิดปากทางปากทางสีคิ้วนี่ใช่ไหมอ๋อแล้วย้ายมาตรงนี้
ใช่ค่ะ
เจี๊ยบถึงเห็นตรงนี้ไม่นานนี่เองจ้ะ
ค่ะ พอดีไปขายอยู่ปากทาง
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ
เห็นเขาก็แวะเขาก็มา
อ๋อจ้ะ
บ่นหน่อยแหละว่าไม่บอก
เพราะว่าเจี๊ยบจะผ่านเข้าตลาดทุกวันเจี๊ยบเพิ่งเห็นไม่นานนี่เองจ้ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างจ้า
เดี๋ยวนกเอาเมนูให้น้องเขา
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
สเต็กนี่มีกี่อย่างจ้ามีปลาไหม
มีปลาค่ะแต่ว่า
ชิมสเต็กอะไรดี
แซลมอนเอ้ยแซลมอนจะมีวันจันทร์ค่ะ
แซลมอนอ๋อจ้ะแซลมอน
เพราะลูกค้าเริ่มถามแล้วตอนแรกยังไม่ได้เอามา
อ๋อจ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเอาเมนูให้
ใช่ใช่ <laughs> เอาเป็นว่าส่วนน้อยอะที่คนจะกินนะ <laughs> ส่วนหลักก็คือหมูเนื้อ
ต้นทุนมันสูง ค่ะใช่
แล้วก็ปลาอะไรเงี้ยจ้ะ
นี่จ้าน้องนั่งดูได้ค่ะตรงเก้าอี้
อืม จ้ะ จ้าอืม
นั่งที่โต๊ะดูได้ค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวขอถ่ายนี่หน่อยอันนี้ลูกค้าสั่งหรือเปล่าจ๊ะนี่
ค่ะลูกค้าสั่ง
อืม นี่เป็นอะไรคะเนี่ยหมู
เป็น pork chop ค่ะ
pork chop หมู
ใช่ค่ะ pork chop ที่โบนเนื้อยังไม่ได้เอามา
จ้ะ
ราคาสูงอยู่
อืม จ้ะอืม เอาเราชิมอะไรดีจ้าคุณผู้ชมจ๋า สี่แยกนนกลุ่มเลยนะจ๊ะไฟแดงเลยนะจ๊ะอยู่ใกล้ๆไฟแดงนนกลุ่มเลย ยั่วๆ pork chop pork chop ของเจี๊ยบเอาเป็นสเต็กปลาก็ได้จ้ะ
ได้ค่ะ
สเต็กปลา
ทานนี่หรือกลับบ้าน
ทานนี่จ้ะ
จ้ะ นั่งได้เลยนะคะ
จ้า ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วย
ใช่ค่ะ
จ้า เมนู นี่ มีหลากหลายเหมือนกันนะจ๊ะ ก่อนเขาจะมาเปิดตรงนี้เขาเปิดอยู่ตรงปากทางสีคิ้วนะจ๊ะ น่าจะใกล้ๆกับ น่าจะใกล้ๆกับ อะไรนะ หอยทอดอันนี้ หอยทอด หอยทอด แล้วเขาย้ายมาตรงนี้ แล้วทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนน่ะ หรือยังไง ทำไมไม่ขึ้นทำร้านข้างบน
เพราะตอนเรามานี่มอไซค์ยังคา
อ๋อจ้ะ
กว่าเขาจะเก็บก็เกือบ
อ๋อ
6 โมงเราก็มาประมาณ4
อ๋อ
โมงครึ่งแล้ว
อ๋อจ้ะจ้ะ
ก็เลยตั้งตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
จ้ะจ้ะ
เขาจะได้เห็น
ใช่ มันก็เด่นก็เด่นอยู่
ค่ะ
แต่ฝนตกเราก็ต้องย้ายเข้าไปข้างบน อ๋อจ้ะ ริมถนนได้บรรยากาศ
เอ๊ะ เล่นแต่
บรรยากาศริมถนนเลย ราคาก็พอสมควรไม่แพงมากนะจ๊ะ มีสเต็กหมูไก่เนื้อ ปลา นี่เราสั่งปลาชุดละ69 บาทนะจ๊ะ สเต็กปลา69 บาท ปิดกี่ทุ่มจ๊ะเนี่ย 4 ทุ่มนะจ๊ะ 5 โมง 5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มนะจ๊ะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ มาอุดหนุนกันได้เลย ยั่วๆเลย ร้านอยู่ริมถนนหาง่ายมากเลยนะจ๊ะ หาง่ายมากเลยนี่ไฟแดง ไฟแดงแล้วก็ถึงเลยจ้า ไฟแดง อยู่ซ้ายมือนะจ๊ะ เข้ามาปากทางสีคิ้วอยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือเลย สเต็กเนื้อนะจ๊ะ สเต็กเนื้อของลูกค้า ยั่วๆเลยจ้า นี่ของเราปลาทอดนะจ๊ะ
เราพริกหัวไปหรอบอก
ปลากำลังทอดอยู่ เราสั่งสเต็กปลานะจ๊ะนี่ กำลังทอดยั่วๆเลยจ้า กำลังเตรียมนะจ๊ะ กำลังเตรียมของเรา สเต็กปลานะจ๊ะ กำลังเตรียมเสบียงนะจ๊ะ แม่ค้ากำลัง ทำเนื้ออยู่นะจ๊ะ ย่างเนื้ออยู่นะจ๊ะ
ค่ะ
ทอดเนื้ออยู่นะจ๊ะ
ต้องมาสั่งก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อย
เราได้แล้วนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว ได้แล้วจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ได้แล้วจ้า เพื่อนๆจ้า ยั่วยั่วเลย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เรามาลงมือชิมกันเลยนะจ๊ะ วันนี้พาชิม สเต็กปลานะจ๊ะ สเต็กปลาเคลื่อนที่ริมถนนนะ บรรยากาศเลยนะจ๊ะ บรรยากาศเลย บรรยากาศประมาณนี้เลยนะจ๊ะ มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ แยกไฟแดงโนนกุ่มนะจ๊ะ ลุย สเต็กปลา
อ้าว มากินสเต็ก รวยไหมฮะ อ้าวนึกว่ามีลูกค้า
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ไอ้พามันรวยอ่ะ มันเอาโลกมาให้อ่ะนี่ก็ไม่ได้
จะมีเสียงเมาส์มอยหน่อยนะจ๊ะ
ซื้อแต่สามตัว
เมาส์มอยหน่อยนะจ๊ะ นี่
นี่ในเว็บ
สลัด
9
สลัด สลัด
ที่ซื้อนี่นะก็30
มายองเนส
30ไม่ได้สาม ซื้อกับไอ้ปุ้ยไปแล้วก็เลยว่า
มายองเนส
ของปุ้ยป้า
ซอสพริก
มา บอกมาที่ซื้อของปู่จุฬาซื้อแล้วไปออก
ใส่ไปเลย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บเลย ซอสมะเขือ
อยากจะได้รถคืนค่ะ 4278 78ซื้อตัวละ3 บาท42ซื้อตัวละ2 บาท
จะได้แซ่บๆนะจ๊ะ
ถ้ามีเงินซื้ออย่าง
พริกไทยนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะจ๊ะ
ไม่พูดว่ามันซื้อหรอกเนาะแต่ว่ามันไปซื้อหวยมานานแล้วนี่ทำไมไม่กล้าซื้อเราอ่ะ
ลุยเลยจ้า นี้เลย นี้เลย ยั่วๆเลย
ซื้อใต้ดินไว้ว่าเผื่อมันออกยังว่าค่อยๆผ่อนไปเนาะ
ลุย ปรุงเสร็จแล้ว
ซื้อ20 บาท
ซื้อ5 บาท10 บาท
แต่
ไม่ได้ตังค์เลย
ถูกได้ก็ ไม่ได้เล่นเลยเหรอแบบนี้
อร่อยเลย ร้อนๆใหม่ๆอร่อยเลยนะจ๊ะ
ไหน เออ น่าจะใช่บ้านขายหมูปิ้งยังไม่ที่
เป็นฟราย
เคยเห็นมันขายอยู่ตรงเนี่ย
ยั่วยั่ว
ขายหมูปิ้งตรงบ้านชีพเนี่ย
ยั่วยั่ว
ลุงเพื่อน
เขาขายแล้ว
ไหนมันจะเป็นขายไง
คุยไม่มาเหรอ วันจันทร์นี่แหละเป็นจะ มาบ้าน
หมดย้ายของอยู่
ฮะ
เลิกก๋วยเตี๋ยว
เราก็พยายามดึง อยู่คุยกัน ไม่รู้
ถ้าฝนตกก็จบเลยนะจ๊ะเนี่ย
เออ
กลางแจ้งเลย
ของดีเนาะวันหยุดพอดีก็จะไปขายของไปคุย
เขามีคนอื่น
ไม่มีหรอกแต่ว่านิสัยเดิมๆอะไรมัน ช่วยเขาบอกว่าเหมือนมาเป็นคนใช้เขามาเป็นคนรับใช้เขา ทำอะไรก็คือแบบเงินเดือนเขาก็ไม่ได้ใช้ของเขาแล้วทีนี้ไม่ได้ว่าอยากใช้ของเขาหรอกแต่ว่า วันหยุดมันมีที่ทำงานไม่ได้ทำงานอ่ะเขาน่าจะคิดจะช่วยเราบ้างเนาะเราเตรียมของเตรียมอะไร
ทอดใหม่ๆสดๆอร่อยเลยจ้ะ
คนเดียว แล้วพอ อย่างว่าแหละที่วันหยุดอ่ะเห็นมันออกมารับมันเสียเวลาก่อน
ที่มันอยู่มานานแล้วแล้วที่มันตรงไหนต้องมา
ไม่ทิ้งด้วยกันมันก็ง่าย
ที่โน่นที่ตอนนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็อยู่
แต่ว่ามันก็หลายรอบแล้วแต่มันก็ ไม่ว่ากัน พอกลับไปแล้วก็ทำบ้านไงแล้วก็วันนี้มันลงทุนทำบ้านของเขา
อร่อย
แล้ว ออกมาขอเงินค่าที่ลงทุนทำบ้านของเขาเราไม่ได้อยู่เขาก็เลยเขามีเงินให้ มอเตอร์ไซค์คือชายเราถือทำไม เขาบอกไม่หมด
อืม
แล้วย้ายไปอยู่ไหน
เข้าบ้านหนูเลยจะไป เข้าอยู่แต่นั้นแต่นี่ก็ออกนอกห้อง
โอ้ถ้าเช่าแถวนั้นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าขับ
ฉันน่ะ ฉันก็บอกว่า ไม่ตอนนั้นน่ะพูดวัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาปลูกห้องมาตั้งนานแล้วแทนที่ตอนนั้นเห็นว่ามันมีห้องว่างอยู่น่าจะมาดูเขาใกล้ๆเนาะ
อืม
มันจะพูดเอาไว้แต่ว่าเราก็ว่าจะไม่มาก
แต่ตรงนี้มันเป็นเลยอ้าปาก
แต่ในนี้เผื่อเราอยากขายรองเท้าคันอะไรก็ขายได้
ไม่ต้อง น่ากลัวหรอกแต่ที่ไปเช่าตรงนี้แต่ว่าเราจะใช้3,000
เออก็แพงแต่พูดถึงถ้ามันเข้าตรงนี้อ่ะตอนแรกๆตอนที่ว่าร้านมอเตอร์ไซค์เขายังไม่มาน่ะถ้ามันคิดว่ามันจะเลิกอ่ะ ก็น่าจะข้ามมาแล้วก็มาถามแต่ว่าอย่างว่าเราเห็นว่ เขาจะขายแหละ
แต่นี่รอดูห้องนี้ห้องนี้ทุกคนย้ายแล้วก็เป็นไปเลย
แล้วเขาเอาเท่าไหร่
5,000
5,000
ทำเล
เพราะวันนี้ลูกค้านัด กินไหมเนี่ยสั่งเดี๋ยวพี่ออกให้
อันนี้คืออะไรมาทำไฟฟ้ามาทำตอนกลางคืน
นะตรงนั้นมันแตกบ่อยๆเลย
ซอส
ใช่ ไปแทงไป
แป๊บๆนะ
ไม่มีที่แล้วมันไม่อยากซื้อของ
อืม
ที่มึงไงซื้อมาทานที่เราว่า
อร่อย
อ๋อ
กินที่สี่นี่
ซอสเป็นอะไร
ตรวจเลือดยัง ว่ายังไงเลือด
เลือดมันไม่เรียนร่างกาย
เลือดข้น
เลือด ไม่ไขมันมันเยอะ
เลือดข้นเลือดข้น มันเป็นเลือดข้น
เลือดมันหนืดเลือดข้นเลือดมันข้น
เลือด นอนได้หนูก็เลยหนูนอนที่เห็นไหมหนูปิดใช่หนู
มันเวียนด้วย
เนี่ยหนูไม่ปวด
เมาพี่ก็เมาแต่เวลากลับบ้านอ่ะ
วันที่สี่หมอจะไปดูผลเลือดที่กินยาแล้วก็ไปตรวจ
อร่อยเลยอร่อยเลยจ้า
อ่ะแล้วนัดไปหาหมอก่อนแล้วเขาจะนัดไปเจาะไป
ตั้ง ใช่ใช่วันที่สี่หมอจะนัดดูแต่เขารู้ผลแล้วเขาดูเขาเจาะปลายนิ้ว
ไม่ไม่ขั้นแรกเราไปหาหมอก่อนแล้วไปเล่าอาการแล้วเขาก็จะนัดมาตรวจเลือดเห็นไหมล่ะนัดมาเจาะ
ไม่เขา
ขนมปัง
เลือดเลย
เจาะ ดูแล้ว เจาะแล้วแล้วเขาก็เจาะนี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะปลายนิ้ว ไม่ออก เขาก็เจาะดู
เออ
เลือดจาง เขาให้ยากิน แล้วเบอร์มันเป็น
ไอกิน
ทำงานก็
ไม่มันอยู่ที่เราเจาะ
เอามันต้องกินสมุนไพรกินยาเคมีแล้วก่อนไม่ได้
แล้วกินล้างอยู่เพื่อนเอามาให้ทำล้าง
มันคือสมุนที่มันเป็นมาไงกิน
กิน
โดนเข้าไปหน่อยเดียว
กินเยอะแค่
ไม่ใช่3 วันครั้งหนึ่งก็ให้กิน3 วันแล้วหยุดวันหนึ่ง ไม่ใช่3 วันกินครั้งหนึ่ง เขากินติดต่อกัน3 วันแล้วก็หยุดไปวันหนึ่งแล้วมาเริ่มใหม่ แล้วมันกินสามกินวันหนึ่งหยุดไป3 วันมันไม่ได้ อย่าต้ม เป็นไงดีบ้าง
แล้วตรงนี้ไม่มีใครเก็บแล้ว เอาน้ำไปของแก
ทาง โอเค
เดี๋ยวแล้วมันเมื่อวานมันสองบ้าน ที่เมื่อวานมันสองบ้านเนาะ
ข้ามเนี่ย
ถ้าฝนตกก็ต้องเดินได้ แต่ผมมันขึ้นไปแล้วมันไม่มีคนเลย
มัน
ฝนตก
ฝนตกแล้วคนเขาค่อยอะไรกันหมด
หายหมด
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็จะมีคนรถขวดเยอะ
เลยครับ ให้ขายตรงนี้แหละถ้าเทศบาลมันมาไล่ เทศบาลมาไล่ก็
ฟ้าเริ่มสลัวแล้ว
เทศบาลไล่แล้วก็ขึ้นข้างบน
หนีขึ้นไปอยู่ข้างบน
ตรงนี้เราก็ขายตรงนี้ก่อนเนาะ
อยู่ก่อน
เทศบาล
เทศกิจเทศบาลมัน
เทศบาลไม่เท่าไหร่หรอก
เทศกิจมันไม่ใช่
คน คนที่
ขออนุญาตนะคะ
นั่นแหละเดี๋ยวจะไปดังในเพจ
ขายได้เลยบนถนน
เขาบอกว่าไปดูร้านยำหน่อยก็ได้นะ ถ้าเขามาไล่นะ
เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ
ใช่ ไม่เราไม่ว่าหรอกไม่เราไม่ได้ไปว่าเขาไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่เจอกันใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ
ก็ดูป้ายหนูหนูก็ยังมาจับ
แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม
จับป้าย ก็ ถ้ามาจับ
กดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า
เพื่อ เจอเพื่อนก็ไป
ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ
เพื่อนบอกว่ามีเวลาแบ่งเอาที่เราเรายังให้แค่เขาตั้งป้ายแค่นี้จะไม่ให้เขาตั้ง
บ๊ายบา ย ให้ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
แล้วเราก็ตั้งตรงนู้น แค่นี้
ร้านอยู่โซนนี้นะจ๊ะ
ตอนแรก
แต่ว่า
โซนนี้ ก่อนจะถึงโลตัสสีคิ้วนะจ๊ะ ถัดไปก็โลตัสสีคิ้วนะจ๊ะ
ไม่เติม
ถัดไปก็โลตัสสีคิ้วเลย
เดี๋ยวเติมนะเอานี้ไปก่อน
กินอะไรกิน
ที่ร้าน
นี่เลยนะจ๊ะ
เอาร้าน
ใกล้กับไฟแดง ถัดไปก็โลตัสนะจ๊ะ
เอ็น
มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
ไม่เอาหนูไม่อยาก แล้วถ้าเป็นหนูหนูจะก็ชอบนะนี่
แรก